สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรินสาวอุบลพี่น้อง วันนี้รินสาวอุบลกลับมาทำงานมือที่ สามสี่ห้ามือที่สามค่ะพี่น้องทำงานวันที่สามของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เป็น มื้อวัน วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้รินสาวอุบลกับมาอยู่หน้างานแล้วพี่น้องนี่ นางอยู่หน้างานแล้วว่าเบิ่งเพิ่นแกะแบบจ้ะพี่น้อง เออเพิ่นแกะแบบนี่กับพี่น้องเห็นบ่นี่นี่แกะแบบ แกะแบบเขื่อนพี่น้องเฮ็ดเขื่อนต่อเขื่อนจ้ะพี่น้องเห็นบ่ ต่อเขื่อน มื้อนี้ก็มาเบิ่งอัน ผู้รับเหมากับอันลูกน้องเพิ่นแกะแบบจ้ะพี่น้อง แกะแบบเขื่อนก็แล้วละมื้อนี้ก็คือเก็บแบบเขาไปเก็บมื้ออื่นก็สิจะไปอีกอันงานใหม่จ้ะพี่น้องมื้ออื่นก็สิจะไป อีกมีมีอีกท่อนนึงอยู่บ้านเดียวกันนี่ล่ะมีอีกท่อนนึง อยู่บ้านเดียวกันนี่ก็สิได้ไปต่อปากบ่พี่น้องบัดนี้มื้ออื่นพุ่นละมื้อนี้เพิ่นก็สิเก็บแบบแล้วก็สิ เก็บรายละเอียดของอันของเขื่อนนี่ครับพี่น้อง ประมาณร้อยร้อยเมตรนี่ละมั้งตัวนี้ ท่อนนี้ประมาณร้อยเมตรแล้วพี่น้องอืมจริงๆก็นั่งไปนั่งมาพี่น้องเอ้ยส้มธรรมชาติพี่น้อง ส้มธรรมชาติเบิ่งสวนกล้วยเบิ่งกกบักอันดินไม้พุ่น เออแนมไปเห็นผุนพี่น้องเห็นบ่ ป้าทางด่วนพี่น้องเห็นทางด่วนบ่ อันทางด่วนสิไปมหาชัยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ทางด่วนเส้นนี้สิไปมหาชัยลงใต้พี่น้องลงไปฮอดพุ่นละเพชรบุรีพุ่นละบ่ฮอดดอกฮอดอ้าวบักนาวเพิ่นว่าเฮ็ดฮอดอ้าวบักนาวแต่ตอนนี้ฮอดไสบ่ฮู้แต่ว่าตรงนี้เป็นเป็นบ่อนอันพันท้ายนรสิงห์เด้อพี่น้องเด้อทางด่วนเส้นนี้ แล้วแล้วเด้อพี่น้องนี่เขาติดท่อติดหยังเรียบร้อยละ เหลืออีกไปทางพุ่นก็แล้วแล้วทางพุ่นพุ่นก็แล้วละ ย่าพอพุ่นจักยามได้เฮาเฮาสิได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเฮาก็จะได้ทางทางด่วนเส้นนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทางด่วน อันมันมันมันสิมีแยกลงอยู่ตรงมหาชัยทางหนึ่งอยู่ตรงอัน ตลาดกุ้งอันบ่อนหนึ่ง และตรงบ้านแพ้วบ่อนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อได้ยินข่าวว่าทางด่วนเส้นนี้เพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดไปไสดอกสิเฮ็ดไปอันอ่าวบักนาวบ่อืมคนว่าเฮ็ดอ่าวบักนาวแล้วมีงบเขาจะเฮ็ดลงหัวหินผุนต่อเพิ่นว่าเออจักสิแม่นคือเขาบ่บ่ บางคนก็ว่าเฮ็ดไปฮอดอัน กาญจนบุรีพี่น้องอืมทางด่วน คันฮอดกาญจนบุรีก็ดีด้วยกันเด้อพี่น้องเนาะโอ้ นี่ล่ะทางด่วนเพิ่นนี่ บักใหญ่บักยาวพี่น้องเพิ่นเห็นบ่ ทางด่วน อีกสองปีสิได้ใช้บ่นอหรือปีหน้าบ่เพิ่นสิปีหกแปดเนี่ยว่าเพิ่นสิให้ใช้หรือปีเจ็ดศูนย์บ่พี่น้องอืมแต่เฮ็ดเร็วเด้เขาเฮ็ดเร็วเด้พี่น้องนี่ทางด่วนเส้นนี้นี่ เคยแต่ละบริษัทเนาะเขาก็มา รับเหมาเป็นล็อตเป็นล็อตไปนะพี่น้องทางด่วนเห็นบ่ วิวทางด่วนนะพี่น้องเด้อนี่เด้ออืม เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้รินสาวอุบลสนิทก่อนนะคะพอไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้เจรินนำพี่น้องเด้อให้รินสาวนำนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้า